เอาเปิดราคารอบแรกครับวัวทองหกเดือนครับพี่น้องครับสูงร้อยยี่สิบแปดครับ เป็นงัวไทยเลี้ยงง่ายครับ เบิ่งครับ เล็มหญ้าเบิ่งเพิ่นเล็มหญ้าครับโอ้ยล่าวหญ้าดีขนาดลูกสามค่าทองครับคุณนะ นมสีเต้ากีบเล็บคอเท่าดีอยู่เด้อครับ เปิดไว้ราคาขายเลยครับหมื่นสี่เท่านั้นครับพี่น้องครับงัวทองหกเดือนตัวละหมื่นสี่ครับ สิบ่ใครก็งัวสาวอยู่บ่ครับ นี่ ตัวละหมื่นสี่ครับท้องหกเดือน สูงร้อยยี่สิบแปด เอาราคานี่ส่งฟรีร้อยโลเด้อพี่น้อง ส่งฟรีร้อยโลครับหมื่นสี่พันครับ ขอพิกัดไกลๆในเด้องัวท้องหกเดือนครับ เบิ่งเล็มหญ้าโลครับเบิ่งเล็มหญ้า เบิ่งเพิ่นกินหญ้าครับ พ่อไปทิมไว้เล็มหญ้าอยู่เด้ครับพี่น้องครับหมื่นสี่เท่านั้น งัวดีบ่มีปัญหาหยังครับ เบิ่งเล็มหญ้าโลครับพี่ ล่าหญ้าพวดพวดเลย อุ้ยสุดยอด หญ้าถือฝนใหม่ นี่ งัวกำลังเหลื่อมเพราะว่าแยกลูกเพศผู้ออกมังหันครับ ผลนมไข่อันกำลังยุบครับ งัวปีละลูกครับตัวนี้ครับงัวขึ้นไว้เด้อขึ้นไว้สมไว้ครับ ลูกเพศผู้แยกออกแล้วครับ เหลือ แม่เอาหมื่นสี่ครับส่งฟรีร้อยโลครับใครสนใจโทรมาเลย นี่บ่ต้องคิดยากครับงัวทองหกเดือนครับหมื่นสี่เท่านั้นครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงอีกจักหน่อยก็ได้ลูกได้เต้าแถมได้กินน่องอีกต่างหากครับ พิกัดบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับของงัวบ่าวตึ๋งครับพี่น้องครับ เพศดำดีนมสีเต้า พูนเบิ่งเพิ่นเล็มหญ้า หูดังบ่สีกบ่แวงนะครับเด้อหูดังบ่สีกบ่แวง พูนน่ะ สุดยอดอีหลีครับหมื่นสี่เท่านั้นครับ พูนช่วงท้ายดีครับ เพศดำครับดำเกือบสนิทเลย งวดราคานี่บ่มีปัญหาหยังครับท้องหกเดือนเด้อพี่น้องท้องหกเดือน เป็นตาไปเล็มหญ้าเล่นอยู่เด้คุณพ่อคุณแม่ครับงวดท้องครับสูงร้อยยี่สิบแปดเกือบร้อยสามสิบพุ่นละครับ หูดีเชื่องดีบ่ดื้อบ่ซน พุ่นน่ะ เล็มหญ้านี่บ่ต้องห่วง โอ้เล่มยาดีแห้งครับ เอาเปลี่ยนแท้ละมือนี่ อ่าสนใจโทรหาบ่าวตึงเด้อเห็นคลิปนี้แล้วหมื่นสี่เท่านั้น ส่งฟรีร้อยโลพ่อครับพี่น้องครับ แบ่งปันกันไปครับสำหรับผู้มักงัวทองถึกๆครับ นี่งัวทองถึกๆครับ ประกันทองเด้อคุณพ่อคุณแม่ ตัวทองให้เรียบร้อย ลูกตัวใหญ่แล้วหกเดือนแล้วครับ หกเดือนแล้วม่านเองเป่งเลย สุดยอดอีหลีครับ สุดยอดอีหลี อ่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ มีมาฝากพี่ฝากน้องหนึ่งโตเป็นงัวทองหกเดือน หนึ่งหมื่นสี่พันกินหญ้าค่ำใหญ่ๆ เอาอยู่ดีไม่แห้งสุขูสุคนสวัสดีครับผม